สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม อันนี้ก็มาต่อจากความเดิมเมื่อวานเนาะ EP ที่ 6 นะครับผมก็ให้คุณตาเล่าเรื่อง ว่าช้างตกมันเป็นยังไงนะครับผมคุณตาก็เล่าถึงเรื่องการใส่โซ่ช้างตกมันแล้วนะครับเมื่อวานเนาะอันนี้ก็ให้คุณตาต่อเลยนะครับผม ตาต่อเลยครับผม
ลบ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 โอ้ยเอาดาบมากูเนี่ย ครับสวัสดีครับ แม่ทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตาจะเล่าเรื่องประวัติของตานะไม่ใช่ประวัติคนอื่น <laughs> ว่าเรื่องประวัติของตา
สีดอข้ามแดนนะครับสีดอข้ามแดน
ฮะ ประวัติเรื่องข้ามแดน นี้ ไอ้ตะวันก็ไอ้ตาไอ้พระไอ้พาย สีดอข้ามแดนอ่ะเขาตกมันแล้ว ตาช่วงนั้นตาอยู่คนเดียว ตาไม่มีคนช่วยเนาะหลายปีผ่านมาอายุเขาเต็ม20แล้วนะแม่ อายุเขาเต็ม20 ปีทีนี้เขาเต็มตุ่มแล้ว ทีนี้เขามาทับแถวหมู่บ้านช้างหมู่บ้านอะไรเขาก็มาทับ ตาก็ให้ทับ แต่ช่วงมาทับนั้น นี่แม่อูมันมีภาพอีกภาพหนึ่งนะ ถ้าควานช้างตัวเมีย มาใกล้เขาไม่ได้นะต้องให้ตาอยู่คนเดียวตาก็ทับได้ลูก ตาพูดย่อๆเลยว่าเอาแบบเร็วๆเลยเพราะว่าชีวิตของตาอยู่กับข้าแดน มันชอบแต่คนเดียวคนอื่นเข้ามาใกล้ไม่ได้เลย เวลาทับตัวเมียอย่างนี้เวลาทับตัวเมียอย่างนี้ให้
ตาก็ต้องอยู่
อ
กับเขาสองคน
ยู่กับตัวเมียตาเป็นคนจับตัวเมียไว้ตัวเมียก็ดิ้นเนาะตัวเมียไม่เคยเจอตัวผู้มันก็ดิ้นตาก็จับตัวเมีย ให้ข้ามแดนเขาขึ้นอย่างเดียว ทีนี้ทับมามันก็ได้ลูกมัน6-7 ตัวเลย ทีนี้มันไม่มีคนช่วยแม่ไม่มีคนช่วยตอนนี้นะตอนนี้มันไม่มีคนช่วย ไม่มีคนช่วยแล้วก็ตาไปเวลามันตกมันตาก็ต้องไปเสี่ยงชีวิตคนเดียว เอาเล่นอะไรโอ้ยอย่าเล่นนี่ มันนี้ตาก็ คิดดูแล้วไม่มีคนช่วยแล้วต้องปล่อย ไปแฟนตาซีเขาประกาศว่า คนไหนมีช้างตัวผู้ทับเก่งทับตัวเมียเก่งได้ลูกเก่ง ตาก็เลย คิดอยากขาย ไปที่ไหนแม่
ขายไปภูเก็ตเนาะขายไปที่ภูเก็ต
ไปภูเก็ตแฟนตาซีเลย
สมัยนั้นราคา
แฟนตาซี
เท่าไหร่นะ350,000เนาะ
300,000
โอ้เยอะมากเลยนะครับเมื่อสมัยนั้นนะครับเงิน350,000เยอะมากๆเลยนะครับ
300,000 ช้างหล่อมากใหญ่มากสวยมาก ราคา300,000แต่ทุกวันนี้ไม่ได้หรอกแม่
ทุกวันนี้ก็ เงิน350,000ตอนนั้นก็น่าจะ
ทีนี้ตาก็ไม่มีคนช่วยเนาะโจ้ยังไม่เกิดหรอกลูกโจ้ยังไม่เกิด
ทุกวันนี้ก็น่าจะประมาณล้านเจ็ดล้านแปดนะครับ เกิดแล้วครับเกิดแล้ว
เกิดแล้วจำเกิด
ประมาณป.3 ป.4
คนทำเล็กๆอยู่ช่วยตาไม่ได้
เกิดแล้วจำความได้อยู่ตอนนั้น ตาขายลงไปภาคใต้เนาะ
แม่ คนเลี้ยงช้างควานช้างเอาโว้ยอย่าเล่น เดี๋ยว ให้พ่อพูดก่อน ควานช้างนะถ้าไม่รักช้างจริงๆอยู่กับช้างไม่ได้นะแม่ ไม่ใช่ว่ามีดขอแหลมๆมีดแหลมๆที่พกมีดไปเนี่ยไม่ใช่เขาเอาไปฆ่าหรอก ตาพกไว้เฉยๆทุกควานแหละทุกควานเขาก็จะพกไว้ถ้าไม่จำเป็นเขาไว้เวลาจะฉุกเฉินความจำเป็น ช้างกับไม่ช้างไม่ใช่ดุทุกตัวนะแม่ มันเป็นบางเชือกนะแม่ ไม่ใช่ว่าดุทุกตัว ช้างทุกตัวเนี่ยโอ้นิสัยมันผู้หญิง นิสัยสุภาพเรียบร้อยบางคนบางตัวก็ เก่งแต่ อันหน้าเก่งแต่ทางหน้าเฉยๆแต่ไอ้จริงไม่ทำหรอกแม่ถ้ารู้จิตใจของเขาเราต้องอ่านเกมอ่านใจของเขาได้ ถึงจะเลี้ยงช้างได้ไม่ใช่ว่าคนเป็นช้างใครเป็นก็เป็นได้เป็นได้ทุกคน เป็นได้ทุกคนให้พกอันนี้ไปมันก็ไม่เชื่อละแม่มันอยู่กับความใกล้ชิด มันอยู่กับความใกล้ชิดของแม่ การเลี้ยงช้าง ถ้าใกล้ชิดแล้วมันจะรู้เลยเหมือนโจ้เหมือนควานโจ้ ไม่ต้องฝึกต้องอะไร มันอยู่กับความใกล้ชิด เหมือนสาธิตทะร้องแหละ รักแท้แพ้ความใกล้ชิดเหมือนว่าอย่างนั้นแหละรักแท้แพ้ความใกล้ชิดถ้าใกล้ชิดแล้วเขาจะรักเลย ช้างทุกตัวแหละ แต่ใครว่าไม่เคยใกล้ชิดไม่เคยใกล้ช้างไม่เคยไปพูดไปหยอกล้อไปเล่นกับเขาเนี่ย มันก็เขาช้างเขาก็ไม่รัก ถ้าเห็น รักมาเล่นมาอะไรมาหยอกมาล้อเล่นทุกวันทุกวันนี่เขารักนะช้างเขารักมาก ถึงตาไม่ไปละสมมติว่าช้างดุนี้ เราไปไม่ได้เราเดินไม่ได้แล้วนอนกับขาเขาเขาจะเดินคุมแล้วคุมเลยนะเขาจะกอดไว้เลยเขาจะรักมากช้าง เขาจะ แบบนิสัยเขาแบบว่า เขาจะรักควานรักควาน ถ้าถือไปอย่างนี้แหละ ไม่ใช่ว่าถือไอ้อย่างนี้ไม่ใช่ถือว่าได้ทุกคนนะแม่ แต่ขอมีดไม่ใช่ว่าถือได้ทุกคนเข้าไปแล้วมันต้องกลัวเราเราต้องจับมันได้อย่าไปคิดอย่างนั้นคิดผิดแน่ มันอยู่กับความใกล้ชิด อันนั้นก็เลยก็ถือไปเฉยๆ ถ้าไม่จำเป็นเขาไม่ใช้หรอก แต่ว่าเขาควานช้างถือไปเพราะป้องกันตัว ควานช้างเอง เผื่อช้างเขาไม่รู้เรื่องเผื่อช้างเขาตกใจหรือช้างเขาโมโห เราก็แค่ไว้ป้องกันตัวเองไม่ใช่ว่าโอ้พกจะขอใหญ่ๆจะไปสับช้าง พกมีดใหญ่ๆจะไปแทงช้างไม่ใช่แม่ไม่ใช่
เอาไว้ฟันต้นไม้ให้ช้างนะครับ
เอาไปฟันไม้ฟันอะไร แต่ช้างน่ะ คนไหนใกล้ชิดมันจะรักคนนั้นช้างน่ะ รักทุกคนคนไหนใกล้ชิดไปไหนไปไหนน่ะพูดกับเขาพูดกับเขาเขารู้หมดเขาจะยืนคุมเราตลอดเลยแหละเหมือนเอาพูดง่ายๆเหมือนเราเลี้ยงสุนัข ดุ มันจะหวงเจ้าของ มันจะรักเจ้าของถ้าคนแปลกหน้าเข้ามามันจะเห่า แบบเดียวกันเลยแม่ แต่ว่าช้างน่ะเดือนหนึ่งมันจะเปลี่ยนนิสัยหนึ่งเดือนหนึ่งจะเปลี่ยนหนึ่งแต่อายุ20 ปีขึ้นไปเนี่ย มันจะไม่ดุไม่ร้าวเลยแม่ ใครจับก็ได้ถ้าอายุ20 ปีขึ้นไป แต่ช่วงวัยรุ่นอย่างนี้เนี่ยช่วงวัยรุ่นอย่างนี้เนี่ย เขาอยากเรียนรู้ว่างั้นพูดง่ายๆว่าเขาอยากเรียนรู้ทำไงทำไงถูกทำยังไงผิดเขาจะได้รู้เขาจะได้รู้หมด แต่ คนเลี้ยงช้างน่ะเขารักช้างจริงๆนะถึงเขาเลี้ยงได้นะถ้าคน ไม่เลี้ยงน่ะเขาจะไม่รัก มันจะไม่เข้าใจกันครับแม่ เขารู้ว่าช้างชอบอะไรช้างชอบอะไร ถ้าช้าง เขาชอบอะไรเราจำใจเขานะ ฮะ
ตามใจเขา ก็ตามใจทุกอย่างเลย
เขาต้องรู้ว่าเราจะทำอะไรอะไรเขาก็รู้หมดแล้วแม่ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะ เขาเป็นสัตว์ที่แสนรู้มากเลยช้าง ที่ฝึกง่ายที่สุด ฝึกให้เขาทำอะไรเขาก็ทำได้ แต่ว่าเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเขาจะเปลี่ยนนิสัย เขาจะเปลี่ยนนิสัยแต่ละเดือน
ก็ ขายไปแล้วเนาะขายสีดอข้ามแดนไปที่แฟนตาซีแล้วเนาะ
อะ
ก็คือจบแล้วเนาะ
ยังไม่ถึง อ้าวบัดทีนี้แฟนตาซีเขามาซื้อ แฟนตาซีเขามาซื้อในเรื่องนะเขาเรียก
ขายสีดอข้ามแดนไปที่แฟนตาซีภูเก็ตนะครับผม
แฟนตาซีภูเก็ตเพราะว่าช้างเป็นช้างพ่อพันธุ์
ราคา 350,000 นะครับ
เป็นช้างพ่อพันธุ์เอาไปแฟนตาซี
เขาจะเอาไปผสมพันธุ์เนาะ
ตาเขาว่า เขาจะเอาไปผสมพันธุ์ตัวเมียเขามีตัวเมียเยอะนะแฟนตาซีเขาเป็น
คุณตาตอนนั้นก็มีช้างอยู่อีก2เชือกนะครับแม่ๆ
อีกสองเชือก
นะครับผม
ทีนี้มัน
ท่านผู้ชมทุกท่านครับก็คุณตาตอนนั้นที่คุณตาได้ขายสีดอข้ามแดนไปคุณตามีอยู่3เชือกนะครับมี พังน้องพรแล้วก็ พังน้องพลอยนะครับผมแล้วก็สีดอข้ามแดนมี3เชือกเนาะคุณตาก็เลยได้ทำการขาย
มันมีสามเชือก
สีดอข้ามแดนไปนะครับเนื่องจากว่าคุณตามีคนเดียวนะครับ
มันมีสามเชือก ตาไม่มีคนช่วย
ไม่มีคนช่วยนะครับคนเดียวช้าง3เชือกนะครับน้องขวัญก็ยังอยู่ประมาณป.2 ป.3 อยู่นะครับตอนนั้นนะครับผม ตาก็เลยตัดสินใจขายสีดอข้ามแดนไปที่ภูเก็ตนะครับผมอ่ะต่อเลยคุณตาขายไปแล้วทำยังไงต่อ
ขายไปแล้วตาก็เลยเอาลูกเขาไว้ เอาลูกข้ามแดนนั่นแหละ
ไม่คุณตาไปส่งไหม
ฮะ
คุณตาได้ไปส่งไหมหรือว่าเขามารับเองหรือว่ายังไง
ไปส่ง
ต่อเลยครับ
เอาทีนี้ไปส่งนะแม่ไปส่งเขาบอกว่า ควานที่ ไปส่งพายข้ามแดนไปนี้
อ่า
ให้เขาจะจ้างเงินเดือนนะ
อ่า
จ้างเงินเดือน
อ่า
เอาแค่ตอนเช้าก็เอาไปทับ
ไม่เขาจ้างเราไปเลี้ยงด้วยใช่ไหม
จ้างเราไปเลี้ยงด้วย
อ๋อจ้างเราไปเลี้ยงด้วย แล้วคุณตาได้ไปไหมหรือว่าให้ลูกน้องไปแทนหรือว่าให้ใครไปแทน
ให้ลูกน้องตาไปไม่ได้หรอกเพราะว่าช้างอยู่บ้านก็มี
อ๋อ อ๋อตาให้ลูกน้องไปแทน
ให้ลูกน้องไปแทนพอดีลูกน้องไม่ไป
อ้าว
ทีนี้ มันดุ แบบนี้
เขาเอาไปเขาทำยังไงทีนี้เขาเอาไปทำยังไงไปโชว์
ฮะ ไม่โชว์ไม่ได้เลยไปเข้ากรงเลย เอาไปเข้ากรงเหล็กใหญ่ๆเลยนะ
อ๋อ
ทีนี้ช้างมันหงุดหงิด ช้างมันหงุดหงิดแล้วไปเข้ากรงเพราะว่ามันไม่มีควาน
อ่า อ่า
ไม่มีควานเอาไปเข้ากรง กรงทีนี้มันหงุดหงิด มัน หาควานไม่มีมันหาเจ้าของไม่เห็นแล้ว ใครเข้ามาใกล้ไม่ได้เลยมันอาละวาดใหญ่เลย
อ่า
อาละวาดใหญ่อยู่ในกรงเลย
อ่า
อาละวาดอยู่ในกรง ทีนี้เขาก็โทรมาถามว่าให้ตาไปเลี้ยงให้โอ้ตาไปไม่ได้ว่าช้างตาอยู่บ้านก็มี
อ่า
ช้าตาเลี้ยงลูกมันนั่นแหละลูกของ
ข้ามแดน
ข้ามแดนนั่นแหละ เป็นตัวเมียมันคลอดลูกออกมาเป็นตัวเมีย ตาเลยเลี้ยงไว้ทีนี้ให้ลูกน้องไปเลี้ยงลูกน้องเขาว่าเขาไม่กล้าไปอยู่เขา
มันไกลเนาะไกลไกลจากบ้านเราเนาะ
มันไกลภูเก็ตนู่นอยู่ภูเก็ตนู่นแฟนตาซีกับภูเก็ต
ภาคใต้เลยนะครับ
ทีนี้ เขาก็
ก็เอาเป็นว่าจบ EP นี้นะครับผม EP ที่ 6 นะครับผม เรื่องราวของ
เขาเลี้ยงไม่ได้แต่เขามี
สีดอข้ามแดนที่อยู่กับคุณตานะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมก็ขอบคุณพ่อแม่
จบแล้วแม่
ติดตามรับชมนะครับผม
ไปอยู่แฟนตาซีแล้วมันก็จบ
เรื่องเล่าประวัติคุณตานะครับเลี้ยง ช้างสีดอข้ามแดนนะครับจนจบนะครับผม EP 6เลยนะครับผม
แต่นั้นมันจะมี
สวัสดีนะครับไว้เจอกับ ช้างเชือกอื่นนะครับที่คุณตาจะเล่าให้ฟังอีกนะครับกับ EP อื่นอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ